สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชม ต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ พามาชมร้านบอนสีนะครับ วันนี้ มาชมว่ามีบอนอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้มีแต่ราคาดีๆ และสวยๆเลยนะครับ มาชมร้านพี่กล้วยเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กล้วยขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
0961346973ค่ะ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
add ไลน์ได้นะครับ
ค่ะ
ค่าส่งคิดยังไงครับถ้าลูกค้าสนใจ
ค่าส่ง 60ค่ะ ต้นต่อไปบวก10ค่ะ
ครับค่าส่งเริ่มต้นที่60
ค่ะ
บาทนะครับเป็นส่งกล่องใช่ไหมครับ
ค่ะ มีทั้งกล่องและตะกร้าค่ะถ้าเยอะก็จะเป็นตะกร้า
ครับถ้า
ถ้าต้นเล็กๆก็จะเป็นกล่อง
ครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้มีตะวันชิงภพค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่ตะวัน
ค่ะตะวันชิงภพ
โอ้ต้นใหญ่มาก
ค่ะ
เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
70ค่ะ
70 บาท
ยาวยาวหมดนี้เลยค่ะ ให้ 70หมดเลย
70 บาททั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตะวันชิงภพ
อันนี้เรียกทรัพย์ค่ะ อันนี้มีสองต้น
โอ้อันนี้ก็70 บาทนะครับ
ค่ะ70ค่ะ
โอ้ต้นใหญ่มากครับท่านผู้ชม
อันนี้สองฝั่งโขงค่ะ สองฝั่งโขง
ตัวนี้อีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้รู้สึกว่าลืมชื่อ เพชรมณฑลค่ะ
เพชรมณฑลนะครับตัวนี้สวยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีสองต้นค่ะ
มี2ต้นในกระถางนะครับ
ค่ะ 70ค่ะ
มีทั้งกระถางไซส์4 นิ้วแล้วก็6 นิ้วนะครับ
ค่ะ
สามารถ add ไลน์มาเลือกได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้สวยใหญ่มากครับ
อันนี้จะเป็นเงินแสนค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับเงินแสนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันเนี่ยจะป้าย
อันนี้ชื่ออะไรครับเงินแสนเหมือนกันใช่ไหมครับ
จะป้าย ค่ะเงินแสนเหมือนกันค่ะ
เงินแสนเหมือนกันนะครับตัวนี้ป้าย70
ป้าย
บาทนะครับ
ศิลาหุ้มทองก็70หน้าสวยๆ
ราคาดีมาก มีกี่ต้นครับ
ศิลาหุ้มทองมีสามต้นค่ะ
มี3ต้นนะครับ
สี่ต้นสี่ต้นนี้
ที่บ้านมีอีกไหมครับพี่ที่สวน
มีค่ะ มีค่ะ
มีอีกนะครับมีจำนวนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ศิลาหุ้มทองเหมือนกันค่ะ
ศิลาหุ้มทองนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้แบบป้ายแดงๆสวยเลยนะครับตัวนี้
ค่ะ อันนี้คุ้มทองค่ะ
70 บาทเลยนะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ค่ะ อันนี้ธาตุบางแก้วค่ะ ไม้ผ่าห่วงค่ะ
บางแก้ว
หน้าชมพูค่ะ
อันนี้ขุมทองไหมครับ
อันนี้ ค่ะ
ตัวนี้แหละครับ
เมืองใหม่ค่ะ
เมืองใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังครับ
อันนี้เรียกทรัพย์เหมือนกันค่ะ เรียกทรัพย์
ตัวนี้เหรอครับ
อันนี้จำชื่อไม่ได้สักครู่ค่ะ อันนี้มุกดาหารค่ะ เป็นตับจังหวัดค่ะ
มุกดาหารนะครับ จะคล้ายๆนางไหมไหมครับ
มันจะคล้ายๆไอ้พวกแสนคำเมืองพวกอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีสองกระถางนะครับ
ค่ะ มี
แล้วก็
จำนวนที่สวนอยู่ค่ะ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
อันนี้ ผมฤาษีหรือมัคควานไม่แน่ใจ อันนี้มัคควานรังสรรค์ค่ะ
70 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้สงไขค่ะ 70
สงไข่
มีสองต้นค่ะสงไข สามต้นนี้ อสงไข แต่ต้นนี้จะมีหลายต้น
โอ้โหคุ้มมากครับ
<laughs> คุ้มมาก
ตัวนี้มีสามต้นเลยนะครับ
มีสามต้น สามต้น
แล้วก็อันนี้ใช่เดียวกันไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้กัดสีแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มีหนึ่งต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้
เฮ้ยอันนี้สวยจังเลยครับ
เบกุม หรือจะเป็นตระกูลหมอสีน้อยค่ะ
หมอสีน้อย โอ้แต่ก่อนตัวนี้ที่เขากำลังฮิตๆใช่ไหมครับที่มันเป็นเพลงครับอันนี้ใช่เดียวกันไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่หมอจิน อันเดียวกันค่ะ
สวยมากครับ
อันนี้หมอจินดา
นี่หมอจินดานะครับ
ค่ะ ตระกูลตับหมอ
70 บาทเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้น่าจะเป็นพรหมฤาษีค่ะ
พรหมฤาษีนะครับ
ค่ะ อันนี้เพชรมณฑล
อันนี้ก็70 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ เพชรมณฑลก็ 70
โอ้ยต้นใหญ่มาก กระถางไซส์5 นิ้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ ยังไม่กัดสีดีค่ะ อันนี้หน้าเมืองนนท์
ณ เมืองนนท์นะครับ
อันนี้เอาไป50 บาท
ตัวนี้ยังไม่กัดสีให้50 บาทนะครับ
ค่ะเพิ่งตัดปลายด่างนิดเดียว
ตัวนี้ ชายชนนะครับ70 บาท
ชายชน 70
ต้นที่สองนะครับ
สาม ค่ะสาม
แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชมพูทวีป
ชมพูทวีปสวยมากครับ
70เหมือนกัน
70 บาทเลยนะครับราคาดีมาก
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
อันนี้องค์หญิงทอฝันค่ะป้าย
องค์หญิงทอฝัน
มีสองต้น
โอ้ตัวนี้ป้ายสวยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาที่ถาดนี้ครับ ถาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ถาด นี้อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทอง เอ้ย ศิลานักปราชญ์
ศิลานักปราชญ์นะครับ
ศิลานักปราชญ์150ค่ะ
150ตัวนี้อันเดียวกันไหมครับ
ไม่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์
ณ เมืองนนท์
ค่ะ น้ำเมืองนนท์200ค่ะ
200 บาทครับ
อันนี้โวเคโนแผง200
200 บาทครับ
อันนี้ ขอ 250นะคะ
250 บาทนะครับชื่ออะไรครับ
อันนี้เป็น มณีล้อมเพชรหน้าสวย
มณีล้อมเพชรหน้าสวยมาก
ใช่ ปกติก็ขาย350ขึ้น
แล้วก็จะมีตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ ซับภูมิผลค่ะ อันนี้จะกัด
สวยมากครับใบใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ150
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้เพชรเจ็ดสีด้วยเหรอถ้าจำไม่ผิด เพชรไอเศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ใช่ อันนี้100ค่ะ
100 บาทนะครับ สวยมากครับแล้วก็ใบนี้แบบด่างฮาไปนะครับ น้องเกาะกัน
อันนี้พรกินรีค่ะ
พรกินารีนะครับ
ค่ะ สวนอาจารย์ปอ
สวยนะครับ
ค่ะ100ค่ะ
โอ้สวยมาก
เป็นไม้เก่า
แล้วก็มาที่ถาดนี้ครับ
อันนี้รัศมีเงิน
ครับ
รัศมีเงิน70
70 บาท
ค่ะอันนี้ก็รัศมีเงินผสมนางฟ้าก็70
ครับ วันนี้ได้สอง
มันจะแผงเป็นไส้จะเป็นนางฟ้า
ตัวนี้ก็คือเป็นรัศมีเงินก่อนใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นแผงก็คือเขาจะเรียกว่านางฟ้า
ใช่ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะพรหมพิมาน
อ๋อก็คือในกระถางนี้มีสองสายพันธุ์ถูกไหมครับ
ใช่ถ้าพรหมพิมานถ้ามันกลายก็จะเป็น นางฟ้า
อ๋อครับผมที่มานะครับ
ใช่
โอ้ตัวนี้คุ้มนะครับ70 บาทนะครับแล้วก็จะมี
พญานาคราช
ครับ อันนี้เขาเรียกไม้กาบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ70เหมือนกัน
70 บาทครับ
อันนี้หมอสีน้อยเหมือนกัน
หมอสีน้อย
70
เนี่ยผมชอบอันนี้มากเลยใบเหมือนถ้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้นนี้จะสวยกว่า
70 บาท
ทุกต้น
ตัวนี้ชื่อเศรษฐีสุพรรณเศรษฐีพันล้านครับ
เศรษฐีพันล้าน เอาไป50 บาท
50 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้จะ
ด้านหลังก่อนนะครับ
อันนี้นกหัสดายุ บอนโบราณ
ไซนี้เท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
100 บาทครับ
อันนี้สุรเสน ใช่ไหม น่าจะสุรเสน
สุรเสนนะครับ
ค่ะ100ค่ะ
100 บาทนะครับ
ค่ะ อันนี้องค์หญิงเตือนตาเตือนใจ70 บาท
70 บาทต้นใหญ่มาก
ค่ะ
ใส่ตั้งแม่เลยนะครับมีหัวยังครับต้นนี้
ค่ะ มีหัวค่ะ
มีหัวแล้วนะครับ
หัวใหญ่
แล้วก็มาที่ถาดนี้เลยครับ
พวกนี้ก็70ค่ะ
ตัวนี้70 บาททั้งถาดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้หน้าเมืองนนท์ค่ะ
นะเมืองนนท์ยังไม่ป้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ กำลังเริ่มป้ายต้องไปลุ้นเอาอันนี้ม่วง นี้ม่วงมงคล50 บาท
โมโม ครับ
อัน
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
นี้น่า จะเป็น ศิลานักปราชญ์
ศิลานักปราชญ์ครับ
ค่ะมันยังไม่ป้ายดีต้องเอาไปลุ้นป้าย
70 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ชื่ออะไรครับ
70 ค่ะ ก็จะตับหมอ อันนี้ตับจังหวัดสงขลามี2ต้น70 บาท
สงขลานะครับ
อันนี้ชมพูทวีปเหมือนกันค่ะ อันนี้70
70 บาทครับ
อันนี้ก็70ค่ะ อันนี้รัตนรุ่งเรือง มีอยู่
โอ้มีหน่อเยอะมาก
มีน้อยเยอะ
คุ้มนะครับต้นนี้70 บาทนะครับ แล้วก็มาที่ราคาเบาๆเลยนะครับ
20 บาท
โอ้20 บาทราคาดีมากครับมีชื่อไหมครับหรือว่าเป็นลูกไม้
มีค่ะมี อันนี้เป็นพวกตระกูลไก่ ไก่ราชาวดี
อันนี้สุดรัก ตัวนี้สุดหลักนะครับ
สุดรัก
สุดหลักตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ เพชรมณฑล
เพชรมณฑลนะครับ
ยังไม่กัดสีค่ะ
ตัวนี้ก็สวยนะครับ
สวยสวยต้นนี้ก็สวย
เป็นไม้กาบนะครับ
บนกาบมี2ต้น
ตัวนี้ชื่อ พญา ผมอ่านไม่ออก
พญานาคราช
พญานาคราชนะครับ
เหมือนกันกับต้นโต
อ๋อ นี่นะครับต้นโตเป็นแบบนี้นะครับ70
ใช่
บาท
อันนี้
ตัวนี้
20
20 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวไหนอีกครับพี่
อันนี้อะไรนะพี่ปาง ทรัพย์เศรษฐีป่ะ เนาะ
ทรัพย์เศรษฐี
ทรัพย์เศรษฐี
สวยนะครับเพราะว่าเขามีลูกเล่นเยอะมีแดงมีชมพู
ใช่ใช่ 20อันนี้ศิลาหุ้มทอง 20
ศิลาหุ้มทองนะครับ
อันนี้เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์ตัวนี้ยังไม่กัดสีดีถูกไหมครับ
ใช่ 20
ครับแล้วก็จะมีตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ก็จะ อันนี้นพเก้า
นพเก้านะครับ
ยังไม่กัดสี
แล้วก็ตัวนี้ลูกไม้ไหมครับ
อันนี้ตระกูลไก่เหมือนกันค่ะ
อ๋อไม่ใช่ลูกไม้นะครับ
ใช่โอ้ยแววมายุรา
แววมยุรานะครับ ก็จะมีไม้มาประมาณนี้แล้วครับแล้วก็ที่สวนมีอีกเยอะใช่ไหมครับพี่
มีเยอะค่ะ
ครับถ้าใครสนใจ
อยากได้ตัวไหนทักมาได้ค่ะ
ครับถ้าใครสนใจต้นไหนนะครับก็ ให้พี่กล้วยถ่ายรูปให้ดูใหม่ได้นะครับ add ไลน์มาสอบถามได้หรือโทรมาได้เลยนะครับ
ได้ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ